What's up? Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Tell 'em it's on. Tell 'em what's up. Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Tell 'em it's on. Tell 'em what's up. Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Yeah, yeah. Nigga better turn me up. Uh, nigga better turn me up.
ดีครับ สวัสดีครับ ผมมิกนะครับ จากช่อง DTCH นะครับผม กับเกม One Punch Man The Strongest Server หนึ่งสามเจ็ด นะครับผม วันนี้ก็คลิปอาจจะสั้นๆนิดนึงครับ พอดีก็หลังจากผมสุ่มตัวละครอย่างทัตสึมากิไปก็ทีนี้อยากจะอยากจะตรัสรู้เหมือนกันว่า อ่า อุปกรณ์เฉพาะเนี่ย <laughs> มัน มันต้องซื้อกี่เศษวะ อืม ถ้าอันนี้เราแบบเดาๆ คือผมมาจำเซิร์ฟเวอร์ไทยไม่ได้ว่ามันกี่เศษ แต่มันแปดห้าสี่สิบ อืม มันถ้าเมื่อกี้เซิร์ฟไทยมันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ถ้าเซิร์ฟไทยมันแปดมันเปิดแปดรอบ แต่แปดรอบทีเนี้ยมันคือได้การันตีไง แต่ทีเนี้ยอันนี้มันเป็นเศษ ซึ่งอันเนี้ยผมขอวิเคราะห์ในคลิปนี้แล้วกันว่า แต่สุดท้ายผมไม่มั่นใจว่าจะซื้อแล้วจะได้ครบไหมนะ แต่ถ้าเราคำนวณจากที่ผมฟังมาจากแอดเอ่อแอดชาแล้วเนี่ย แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วส่วนใหญ่เขาบอกว่าตั๋วเนี่ย ถ้าเราจะซื้อนับเศษเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพัน นิดๆ เอ้ย ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิดๆ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ผมมีเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูอยู่มีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้หรือไม่ในคลิปนี้ผมก็เอาเป็นเขาเรียกว่าคลิปที่แบบเชิงเอ่อพิจารณาแล้วกันนะว่ามันจะครบไหมนะ เมื่อกี้ผมจะหาเป็นเศษอาวุธเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ มันเขียนว่า อันนี้มันผมมันจะเป็นแปลภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรวะ มันเป็นห้าสิบ นั้นผมขอลองซื้อไปห้าสิบกัน ถ้ามันได้ห้าสิบก็คือห้าสิบนะ โอเค หนึ่ง หนึ่งใบเนาะ อ่ะ หนึ่งใบ ร้อยแปด เท่ากับห้าเศษ แปด ห้า สี่สิบ อ่ะ อืม ห้า ห้า ยี่สิบห้า หก ห้า สามสิบ แปด ห้า สี่สิบ ห้าสิบเป็นห้าสิบ อ่ะ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ โอเค คิดว่าน่าจะได้เลยนะ อ่า จริงด้วย โอเค อันนี้เป็นกล่องสุ่มเศษเหรอ โอ้โห จริงด้วย
もう一回シー キュー から出直したらどうかしら？
โอเคมาผมมาทำน้องทัดขึ้น สามดาวละ ไป ฮือ ยอมรับว่ามัน skill ไม่สวย แต่ด้วยความอวยผมชอบครับ <laughs> ฮือ โอเค โอเคครับ คลิปก็มีประมาณเพียงเท่านี้ ก็คืออยากให้ทุกคนตรัสรู้เหมือนกันว่า เออ มันต้องใช้เท่าไหร่พี่ อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไป หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็คือผมจะบอกว่าว่าผมจะใช้เวลาสะสมมาคือประมาณเกือบ หนึ่ง ปี สี่ เดือนนะครับผม ถ้าตีคร่าวๆก็ประมาณหลัก หนึ่ง ปีประมาณ ใช่ครับ ประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆ หนึ่ง ปีเกือบครึ่งได้แล้วครับ กว่าผมจะสะสมไอ้ตั๋วนี้ได้นะ เล่นแบบสายฟรีนะ ก็ผมจะสรุปให้ทุกคนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับผม ใช้ทั้งหมด ห้าสิบ เศษนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ประมาณเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ติชมผมได้ก็อย่าลืมครับ คอมเมนต์อย่างสุภาพวันนี้ผมก็ไปครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ